สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มากับเครื่องกรองน้ำนะคะ ก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำ Dr.Green นะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำ Livpure นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะคะกรองทั้งหมดเนี่ยเจ็ดขั้นตอนนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตัวละ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้เนี่ยพร้อมส่งนะคะ แล้วก็ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทั้งตัวเครื่องและไส้กรองเนี่ยจะมีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานพวก เอ็น เอส เอฟ นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู คิว เอ สติ๊กเกอร์ทองคำด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาหรือว่ากำลังตามหานะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำอยู่เนี่ยก็มาทางนี้เลยนะคะ กับ Dr.Green นะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะว่าเป็นเครื่องกรองน้ำดีๆ ราคาไม่แพงระบบ อาร์ โอ นะคะ ระบบ อาร์ โอ เนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่กรองสะอาดมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ สามารถที่จะกำจัดแล้วก็ดักจับนะคะ พวกแบคทีเรียตัวซีสนะคะ หรือว่าตะกันตะกอนนะคะ ที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะ ให้มันหมดไปนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยได้รับน้ำที่มันแบบสะอาดนะคะ ที่ไม่มีพวกกลิ่นหรือว่าสีอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สะอาดนะคะ แต่อันเนี้ยคือบอกเลยว่ากรองแล้วเนี่ยสะอาดอย่างแน่นอนนะคะ เหมาะมากนะคะ บ้านใครนะคะที่อยู่หลายคนนะคะ หรือว่าบ้านใครนะคะบอกว่าไม่อยากซื้อน้ำดื่มเองนะคะ บอกว่าอยากจะมีเครื่องกรองน้ำนะคะ เอาไว้กรองนะคะเพื่อที่จะเอามาใช้ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะกรองนะคะมาใช้นะคะทำอาหารทำกับข้าวทำขนมนะคะ หรือว่าจะเอามาใช้นะคะ ก็คือจะชงนมนะคะ ให้เด็กหรือว่าเอามาล้างขวดนมนะคะ หรือว่าจะเอามาอาบน้ำเด็กอ่อนนะคะ หรือว่ามาซักผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้น้ำสะอาดเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่า อยู่บ้านพักนะคะ อยู่หอพักนะคะ บอกว่าอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ อยู่คอนโดนะคะ บอกว่าอยากได้เครื่องกรองน้ำนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถที่จะแขวนกับผนังก็ได้นะคะ หรือว่าจะตั้งบนเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าที่จะเลือกแล้วกันนะคะ และตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามีปั๊มน้ำในตัวเครื่องนะคะ คือเราจะอยู่สูงแค่ไหนนะคะ หรือว่าบ้านเราเนี่ยน้ำไหลช้าไหลเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะทำไมคะ เอาไปใช้นะคะ ดึงน้ำมาเพื่อกรองน้ำนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในถังตัวนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะทำไมคะ ได้มีน้ำที่สะอาดที่กรองแล้วเนี่ยเอาไว้ใช้นะคะ เอาไว้ดื่มไว้กินอะไรอย่างเงี้ยคือทำได้เลยนะคะ และตัวนี้นะคะบางคนบอกว่าเคยเจอนะคะ บอกว่าเครื่องกรองน้ำสมัยก่อนเนี่ยนะคะ เวลาที่จะกรองน้ำหรือว่าจะใช้น้ำเนี่ยก็คือต้องไปนั่งรอยืนรอก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปยืนรอนั่งรอแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ในตัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครตอนนี้นะคะที่กำลังมองหานะคะ เครื่องกรองน้ำนะคะ เอาไปให้อะไรคะคนที่บ้านนะคะ คนที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าบอกว่าที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะ อยากจะ ไปบริจาคนะคะให้ตามวัดนะคะหรือว่าจะไปให้ศูนย์เด็กเล็กนะคะหรือว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยหรือว่าจะไปให้สถานที่ต่างๆเนี่ยนะคะเหมือนว่าไปถวายพระหรือว่าจะไปให้เขาเรียกว่าเป็นสำนักสงฆ์อะไรเงี้ยค่ะก็ได้นะอันนี้ก็คือเหมาะมากนะคะแล้วก็เป็นของดีนะคะก็คือบอกเลยนะคะว่าจะเอาไปให้ใครเนี่ยก็คือไม่อายใครอย่างแน่นอนนะคะและราคาก็ไม่แพงนะคะตัวละ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นระบบ อาร์ โอ ย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นระบบ อาร์ โอ นะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้ใช้เครื่องกรองน้ำที่เป็นระบบ อาร์ โอ เพราะว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่กรองแล้วสะอาดจริงๆนะคะแล้วก็เหมาะมากเลยนะคะกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นบ้าน บ้านพักนะคะหรือว่าจะเป็นโฮมสเตย์นะคะรีสอร์ทนะคะหรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะที่บอกว่าใช้น้ำเยอะนะคะบอกว่าโหน้ำเนี่ยใช้เยอะมากนะคะต้องการที่จะทำไมคะแบบอยากจะมีเครื่องกรองน้ำดีๆสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเรื่องไส้กรองเนี่ยจะหาซื้อยากไหมนะคะไส้กรองเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อนะคะกับทีมงาน drgreen ได้นะคะสามารถที่จะเข้าไปสั่งในเพจนะคะ drgreen นะคะของเราได้เลยนะคะหรือว่าไม่ว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์เนี่ยจะเป็น แอท ไซน์ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะหก สาม แปดนะคะสอง สอง สอง เก้านะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะหก สาม แปด สอง สาม หก หกนะคะหรือว่าจะโทรอีกเบอร์ก็ได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะหก สาม แปด สอง เจ็ด สอง สามนะคะโทรเข้ามาพูดคุยนะคะสอบถามนะคะในเรื่องการใช้งานเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับสินค้าของตัวเครื่องนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเรื่องการติดตั้งนะคะเรื่องการเปลี่ยนไส้กรองนะคะหรือว่าเป็นระบบนะคะในตัวเครื่องเนี่ยก็เข้ามาคุยนะคะแล้วก็ปรึกษาสอบถามกันได้นะคะและที่สำคัญนะคะตัวเครื่องนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะทุกคนค่ะว่าการใช้งานคือง่ายมากนะคะเราได้รับเครื่องใช่ไหมคะเวลาส่งต้องบอกก่อนนี้ก่อนว่าเวลาส่งเนี่ยเราจะส่งแบบนี้ไปเลย แต่เราจะมีกล่องนะคะเพื่อที่จะแพ็คนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกโฟมหนากันกระแทกนะคะแล้วก็คือจะมีการใส่ถุงเป็นการแบบว่าซิปล็อกก็คือแบบว่าซีลให้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะกันใช่ไหมคะกันฝุ่นกันกระแทกอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะและตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีพวกอุปกรณ์นะคะในเรื่องการติดตั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นสายที่ต่อน้ำเข้าสายที่ต่อน้ำทิ้งนะคะสายที่ต่อน้ำเข้าหรือว่าสายต่อน้ำเดนเนี่ยเราก็แถมไปให้ด้วยนะคะหรือว่าจะทำไมคะเป็นพวก พุกนะคะหรือว่าเป็นพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นน็อตต่างๆเนี่ยเราก็จะแถมไปให้ด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นพวกกระดาษทาบเพื่อเจาะอะไรเงี้ยก็จะแถมไปให้ด้วยนะคะก็คือเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยไปถึงเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งใช้งานได้เลยนะคะง่ายๆไม่ยากและตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีพวกแผนภาพการเชื่อมต่อการติดตั้งอยู่ในกล่องนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะแกะกล่องมาแล้วเฮ้ยเออเนี่ยนี่ไงคือแผนภาพการเชื่อมต่อสามารถติดตั้งเองได้นะคะและตัวนี้นะคะสิ่งสำคัญนะคะตัวนี้ก็คือจะ อุปกรณ์นะคะในเรื่องการใช้งานและการติดตั้งคู่มืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะใส่ไปในกล่องทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกแผนภาพการเชื่อมต่อใบรับประกันนะคะเราก็จะมีให้นะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะทีมงานที่จะพูดคุยในเรื่องการติดตั้งนะคะการใช้งานแล้วก็จะใส่ไปให้ด้วยนะคะและตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นสินค้านะคะเป็นเครื่องกรองน้ำที่ได้รับมาตรฐานนะคะเอาไปใช้งานได้สบายๆเลยนะคะแล้วก็ย้ำอีกทีว่าทางตัวเครื่องแล้วก็ไส้กรองเนี่ยได้รับมาตรฐานด้วยนะคะตัวนี้นะคะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่จะไปใช้ที่บ้านหรือว่าร้านเบเกอรี่ร้านทำขนมต่างๆร้านอาหารต่างๆร้านกาแฟนะคะก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้ได้นะคะเอาไปตั้งค่า TDS อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องการค่า TDS เท่าไหร่ก็ไปตั้งกันเลยนะคะและตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าใช้กับน้ำประปาหมู่บ้านนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำแบบทั่วไปอะไรเงี้ยน้ำประปาหมู่บ้านหรือว่าน้ำบาดาลอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะคะบอกเลยนะคะน้ำก๊อกธรรมดาในบ้านเราเนี่ยก็ใช้ได้นะคะพวกกลิ่นนะคะหรือว่าเป็นพวกกลิ่นหรือว่าเป็นแบบ กลิ่นคลอรีนนะคะหรือว่าตัวซีแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะกำจัดนะคะเพื่อที่จะให้มันสะอาดปลอดภัยแล้วก็ให้เราเนี่ยเอามาใช้ดื่มใช้กินนะคะหรือว่าใช้ทำอาหารก็ได้เลยนะคะใครนะคะที่กังวลใจเนี่ยก็คือหายห่วงเลยนะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสะอาดจริงๆนะคะอะไรก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยู่หลายคนบ้านอยู่แบบคนเยอะมากนะคะอยากจะใช้ตัวนี้นะคะก็อย่าลืมนึกถึง Dr. Green แล้วกันนะคะเพราะว่า Dr. Green นะคะเรามีเครื่องกรองน้ำนะคะหลายรุ่นหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นระบบ อาร์ โอ นะคะหรือว่าจะเป็นพวกระบบ อาร์ โอ อัลคาไลน์นะคะเราก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะที่ไม่ใช้ไฟฟ้ากรองนะคะราคาเริ่มต้นเนี่ยตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองนะคะหรือว่าจะใช้นะคะตัวเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะที่ทำไมคะเป็นการใช้อามาเป็นใช้นะคะเป็นพวกเครื่องกรองน้ำใช้ล้างมือล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยพร้อมส่งนะคะทุกรุ่นทุกตัวนะคะอยากได้รุ่นไหนอยากได้ตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษานะคะหรือว่าสอบถามนะพูดคุยกับ Dr. Green ได้นะคะหรือว่าจะทักไลน์นะคะก็สามารถที่จะทักไลน์ได้หรือว่าจะเข้าไปดูนะคะเป็นการรีวิวสินค้านะคะไม่ว่าจะรีวิวสินค้าในพวกอ่า YouTube นะคะ TikTok นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าใน TikTok Shop อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปสั่งได้หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะสินค้าผ่านทางพวก ไลน์ Shop นะคะหรือว่าเป็น ไลน์ โอ เอ Dr. Green เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งได้นะคะเข้าไปสั่งซื้อปรึกษาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆหรือว่าปรึกษานะคะเกี่ยวกับอะไรคะตัวเครื่องอะไรเงี้ยติดตั้งยังไงใช้งานยังไงนะคะบอกสายอันนี้ต่อตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไปดูได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือพวกในเรื่องการติดตั้งการใช้งานเนี่ยไม่ยากด้วยนะคะเข้ามาพูดคุยกันก็ได้หรือว่าจะโทรกันเข้ามาก็ได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะ หกสามแปดสอง สองสองเก้า นะคะ หรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ หรือว่าจะโทรอีกเบอร์ก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด นะคะ สองเจ็ดสองสาม นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ at sign นะคะ D R G R W N นะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ เรื่องการใช้งานเรื่องการติดตั้งนะคะ หรือว่าจะสอบถามสินค้าอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติก็ได้ค่ะ หรือว่าจะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับอะไรคะ เครื่องกรองน้ำนะคะ ระบบ อาร์ โอ อัลคาไลน์ หรือว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่ไม่ใช้ไฟฟ้ากรองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่า